สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ก็มีแนวทางตำลาวมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นตำลาว ทั้งหมดจะเป็น หาสำนักได้ครับผมครับสำนักเดิมครับพี่น้องเนาะก็จะเป็นพ่อลาดพร้าวครับผมมหารเพิ่นก็ เลขเด่นกอดข้อกันครับผมเจ็ดสามครับสองสูตรกอดข้อกัน สามเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ สูตรเก่ามาเชียร์ครับผมก็ถือว่ายังเดินดีครับผม สูตรของเด่นเดินดีครับผมก็ถือว่าเดินดีครับผมสามสำนักนี้ ก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะก็จะมานำเสนอเป็นทั้งสี่แล้วครับผมก็คือจะมาร่วมให้พี่น้องซี่เบิ้ง ตัวเด่นเทียบเด่นเทียบชนใส่กันครับผมสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะว่าหันพูดถึงในสามสำนักนี้กับเขาทั้งบนทั้งล่างได้ครับผม ตัวเด่นครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกัน ก็คือว่าประกบคู่กันนะครับผมหมวดว่างหันถือว่า ทั้งพ่อลาดพร้าวเก่ามาเชียร์เด่นเดินดีนะครับผม แล้วก็มีพิเศษไฮเดอร์ครับพี่น้อง อ่าแม่ เอฟ ซี สาแก้วครับผมเพิ่นก็มีทั้งรัฐบาลไทยแหละครับเพิ่นก็เลยให้ แนวทางลาวพัฒนามาให้เบิ่ง น่าจะมีประมาณสี่คู่เน้นๆครับพี่น้องเนาะสี่คู่เน้นๆแล้วก็ อ่าแม่ แม่มาใหม่อีกท่านหนึ่งนะครับผมครับ ก็คือได้แม่ เอฟ ซี มาใหม่อีกสองท่านครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวครับมาเบิ่งไปนำกันครับเพิ่นก็ว่า อ่าเด็ดคือกันครับผมก็เลยเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พิจารณาเบิ่งไปนำกัน ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาว ห้าสำนักในคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณ ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผมที่ มอบแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องแนวทางตำลาวกับนำเชียร์พารวยครับมื้อเช้าจุดธูปได้ครับพี่น้องเนาะ เจ็ดสี่หนึ่งครับโอ้ยเสียดายครับผม ครับ เอาไปรับชมรับฟังกันเลยครับครับพี่น้อง ธูปแตกวอมครับผมเจ็ดสี่หนึ่ง เลขออกแล้วจุดได้ครับผมเสียดายครับ เอาครับพี่น้องครับผมพ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดครับผมว่าหันเลขเด่นเพิ่นกอดข้อกันครับผม สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเข่าเจ็ดสาม ครับสี่กับ เข่าบนครับพี่น้องเนาะ เอาปล่อยต่องวดเลยครับผมปล่อยต่องวดครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อาจจะให้ค่าน้ำชากาแฟ อาเซียนครับผม สามารถติดต่อที่นำเชียร์พารวยได้เด้อครับพี่น้อง add ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสามครับ เอางวดนี้ก็ลองเขียนให้พี่น้องซี่เบิ่งอยู่ครับผม ครับงวดนี้พ่อลาดพร้าวสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับแปด สูตรที่สองได้หกกับเก้าครับ นี่นะครับผม กอดข้อกันมาดีเลยจัดให้พี่น้องซี่เลยครับผม เจ็ดหก เจ็ดเก้าแปดหก แปดเก้าครับ สี่คู่เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้อง บางงวดเพิ่นกับบ่มาครับผมบางงวดเพิ่นกับ เขาตะเด่นครับพี่น้องเนาะบางงวดเพิ่นก็กอดข้อกันแบบนี้แหละครับ สูตรเก้ามาเชียร์ครับผม นี่ครับผม เก้ามาเชียร์ได้หนึ่งสองสามเข้าที่หนึ่งและสาม เอาครับพี่น้องงวดนี้มาแล้วครับผม เก้ามาเชียร์งวดนี้ได้สองสามสี่เด้อครับพี่น้องสองสามสี่ ได้สองสามสี่ ครับ งวดว่าหันได้หนึ่งสองสาม ครับประกบกับพอลาดพร้าวเขาทั้งบนทั้งล่าง อางวดนี้พี่น้องที่ พิจารณาเบิ่ง ในสูตรเพิ่นว่ามีสองมีสามมีสี่เลยครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่ หกสองหกสามหกสี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ครับ เด่นเดินดีครับผมต่อมา เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้กับเขากับเก่ามาเชียร์คือกันครับผมเจ็ดสาม มาดูงวดนี้ครับพี่น้องเนาะ เด่นเดินดีงวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์ครับผมแปดเก้าศูนย์ ครับแปดเก้าศูนย์ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ มาเสียบใส่กับ อ่า ทาง เก่ามาเชียร์ก็จะเป็นนี่ครับผมสองสามสี่แปดเก้าศูนย์ครับ สองสามสี่แปดเก้าศูนย์ ว่าไงก็ประกบคู่กันเข่าอีกเด้อครับผม วันนี้ไม่แน่ครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ เอาให้เบิ้งภาพรวมสามสำนักครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ภาพรวมสามสำนักที่เคยให้พี่น้องเบิ้งตลอดครับผม ครับ จะเข้าทั้งบนทั้งล่างอีกไหมครับพี่น้อง เนี่ยครับ พอลาดพร้าวสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับแปดสูตรที่สองได้หกกับเก้า เก้ามาเชียร์ได้เด่นบนล่างสองสามสี่ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ได้เด่นบนล่างแปดเก้าศูนย์นี่แหละครับผม เอาแคปหน้าจอนี้ไว้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไปพบกับสองสำนักมาใหม่ครับผม ครับผมตำลาวแม่ เอฟ ซี สระแก้วครับพี่น้องเนาะยี่สิบธันวาคมหกสิบเจ็ดเปิดตัวครับผม เพิ่นก็มีแนวทางรัฐบาลไทยพร้อมครับผมแต่ว่าเพิ่นก็มีตำลาวให้พี่น้อง เอฟ ซี นำ เด่นบนล่างหกกับเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดเด้อครับผม ครับ สองตัวบนล่างก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปดครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้าและเจ็ดแปด เน้นๆครับพี่น้องเนาะ เอา อีกท่านหนึ่งครับผมแม่นิวาเด้อครับพี่น้องเพิ่นซื้อนิวาครับ นี่ครับ มาใหม่ แม่นิวาครับ เด่นบนล่างเจ็ดสี่สาม ครับสองตัวก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าครับผมเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าและ สี่สาม เน้นเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ครับผม ชนกันจะได้ครับผมเพิ่นมา คนละทางครับพี่น้องเนาะมาคนละสำนักแล้วก็มาชนกัน เจ็ดสอง เจ็ดห้าครับผม นี่ครับพี่น้อง สองสำนักนี่เพิ่นมาใหม่ เอา ลองเบิ่งครับผม เปิดตัว แม่ เอฟ ซี สระแก้วตำลาวกับแม่ นิวาครับผม เอาครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ครับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะห้าสำนักนี้ครับโดยเฉพาะสามสำนักแรกพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์พี่น้อง เอฟ ซี ก็เห็นผลงานแล้วครับผมงวดว่หันก็ถือว่า มาน้ำกันเลยครับพี่น้องเนาะประกบคู่กันได้ทั้งบนทั้งล่างครับกับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องในคลิปนี้ครับผมกับ อ่าซ่อมเบิ่งไปน้ำกันกับแม่ เอฟ ซี สอง ท่านครับพี่น้องเนาะแม่นิวาและแม่ เอฟ ซี สระแก้วตำลาว ยี่สิบธันวาคมหกสิบเจ็ดขอให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปน้ำกัน สวัสดีครับ